จุอิ่มแหละพี่น้อง พามาเบิงฟาร์มจิ้งหรีดของเพชรร่องเกล้าครับผม โอ้ย พุ่นนะ เพิ่นจับขายหลายแหละครับผม จับขายไปหลายชุดเลยเนาะ ชุดนี้บ่ทันใหญ่อยู่ครับผม โอ้ย อันนี้ยังโตท่อมัดอยู่ครับผมนี่ โตน้อยๆ ยังแหม นี่ ดำๆ แม่นเบิดเด้อครับนี่ อันนี้เพิ่งเพาะใหม่ครับผม เพาะออกจากไข่ โอ้ นี่ครับผม อ๋อ นี่ท่อน้ำ ท่อน้ำเอาไว้ให้มันกินน้ำ นี่คือกันครับผม เพิ่งจะเพาะใหม่ อู้ ท่อนี่หลายเด้อครับผมนี่ ท่อนี่ออกมานี่
เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเปิด
อ๋อ นี่ท่อน้ำครับผม
ระบบให้น้ำ
น้ำไว้ให้จิ้งหรีดกินครับผม มาเบิ่ง ปื๊ด โผผม แตกโคบๆ เลย
นี่เป็นอาทิตย์หนึ่งมั้ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ว่าแม่นมดครับผม บ่แม่นมดเด้นี่ครับผม เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ
สดิ้ง ตัวนี้สดิ้ง
อันนี้อาทิตย์เดียวเองครับผม นี่อาทิตย์หนึ่งครับผม ปูน เต็มเลยครับผม จับเต็มเลย อันนี้เพิ่งเพาะใหม่ครับผม อาทิตย์เดียวครับผม สั่งไข่มาทีเดียวครับผม ครับผม สั่งไข่มาทีเดียวครับผม เก็บขายได้เป็นปีเลยครับผม เดือนกว่า เดือนกว่าก็เก็บขายได้แล้วครับผม
40 มื้อประมาณ
เออ 40 มื้อติ โอ้ เห็นครับผม นี่ชุดใหม่ครับผม นี่ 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 โตขนาดนี้ครับผม แล้วก็รออีก 40 มื้อก็เก็บขายได้แล้วครับผม มันมีถังใหญ่อยู่ครับผม หุ่น ไอ้โตที่มันใหญ่แล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม
นี่นอน อันนี้ก็แตกสามบ่อละ
อ๋อ
ตัวนี้บ่ทันแตก ไข่ยังกระสอบอยู่
เพิ่นเก็บขายเบิดแล้วครับผม อันนี้ชุดใหม่ ชุดใหม่
ชุดลูกที่นี่ ชุดลูก
อ๋อ อันนี้มันเป็นไข่แม่นบ่นี่
แม่น ให้มัน
เออ ไข่ นี่ครับผม ที่มันไข่ออกมา
อันนี้บ่เกิน 3 มื้อก็ออกโตแล้วนี่
อ๋อ
บ่เกิน 3 มื้อน่าจะออกโตเนาะ
อันนี้เป็นไข่มันครับผม ไข่จิ้งหรีด มา เปิดไอ้ที่มันใหญ่ อันนี้จักมื้อแล้วนี่
อันนี้เดือนกว่าสิจับวันที่ 28
อ๋อ
เพราะว่า
อายุจักมื้อนี่อายุจักมื้อ
อันนี้ประมาณ40กว่ามื้อแล้วนี่
อ๋อ40กว่ามื้อ
มันพร้อมจับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้จับสิจับใส่ปีใหม่ตัวนี้
อ๋อเพิ่นสิจับใส่ปีใหม่ครับผมมาเบิ่งชัดๆครับผมปื๊ด
ไข่เน้นๆเลยตัวเนี้ย
นี่ครับผม อ๋อ เวลาอ๋อมันไข่ครับผมนี่
ตัวแม่อ้วนๆมันจะไข่
ไข่เวลาไปขัวมันสิมีไข่ครับผม เบิ่งครับผมถังเดียวเต็มเลยครับ บ่แม่นน้อยเด้มันหลี่อยู่ข้างในครับหลี่ข้างในเต็มเลย
นี่มันต้องพี่
คุณนะ คุณครับ เบิ่งใกล้ๆอันนี้พร้อมเก็บเลยครับผมพร้อมจับได้แล้ว
ไข่เต็มที่แล้วนี่
โอ้ยดูเบิ่งครับเบิ่ง
เอ้า
ไหน
มันเข้ามาจั่งใดอะ เบิ่งครับ
โอ้โอ้ โอ้มันตื่นมันตื่น
มาแต่ทางไหนอีกเนาะพ่อเอ้ยบานเนี่ย
ไข่เต็มท้องหมดเลยครับผมนี่ บางตัวก็ ไอ้ที่นี่เบิ่งครับผม มันพร้อมสิไข่แล้วครับผมไข่ไว้เฮาก็ตักเอามาแล้วก็ไปเพาะไว้ต่อได้ครับผมส่วนตัวที่อยู่ในท้องมันเป็นไข่เวลาเฮาไปเก็บขายมันก็สิไข่คนกินก็สิแบบ แซ่บอะนะมีไข่อะเนาะ <laughs> ผมก็เว้าบ่ถูก โอ้งามงามงาม
โอ้หลายได้อยู่ข้างใต้อ่ะ
ครับผู้ใดสนใจมาเบิ่งได้นะครับเด้ออยู่ชลบุรีครับผม ตำบลหนองข้างคอกครับผม อำเภอเมืองชลบุรี นี่ครับผมฟาร์มของเพชรร่องเกล้าครับเพิ่นเลี้ยงครับผม มาเบิ่งวิธีเลี้ยงได้ครับผมอุ้ยเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
แนะนำไผสิเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวจะบอกสูตร เราจะบอกสูตรใครจะเลี้ยง
สั่งไข่มาทีเดียวเลี้ยงได้เลยตลอดไปเลยครับผม
แมน หยิบกล่องขึ้นเลี้ยงไปเลยเลี้ยงได้จักเท่าไรชุดคุณบ้านนี่ จับทิมใส่ให้มันเกาะ เบิ่ง ข้างใต้อ่ะ เห็นบ่ มันก็จะรีอยู่ใต้เห็นไหม เนี่ย
อืม
มันก็จะรีอยู่ใต้ สันออกนี่มันบ่แม่นน้อยได้อยู่เนี่ย10 โลพุ่นได้นี่ อยู่นี่ เบิ่ง มันก็จะหลบภัยอยู่ในไอ้กล่องมัน
คอกจิ้งหรีดครับผม <coughs> นี่คอกจิ้งหรีดครับผมก็จะมี เท่านี้แหละครับผมเบิ่งเป็นตัวอย่างเลยครับผม ท่อแป๊บคือเป็นท่อน้ำครับเอาไว้น้ำเขากิน
แม่นเขาก็จะดูดกินแหละ
นี่แหละครับเอาไว้เขาอยู่ก็คือนี่ครับผมเป็นรังไข่เก่าครับผม รังไข่เก่านะนี่มาใส่ ไว้ให้เขาอยู่